วันนี้กินกันแค่สองคน หมอผีกับลูกศิษย์มือขวา วันนี้อาร์มเคยกินไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเหรอ แกงแฟงกับหอย นี่ อาร์มชอบแฟงหรือชอบหอยลูก
สองอย่างครับผม
พูดไม่เต็มปากนะคุณอาร์ม คุณพูดไม่เต็มปากอ่ะมา นี่นี่มามา หอยเยอะนะครับหอยเยอะ อร่อยฮะแกงเนี้ยอืม
โอ้หอยเป้งๆเลยอ่ะ
หอยเยอะนี่
นี่หอยเป้งๆเลย
แฟงน้อย บอกกันนะฮะนี่
นี่
แค่ชิมฮะชิมฮะชิมนะแค่ชิมนะคุณอาร์มยังไม่ได้กินจริงนะถ้ากินจริงมันต้องจานใหญ่กว่านี้ นี่ นี่แกงแฟงกับหอยครับทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าตำยังไงอะไปดูตอนไลฟ์สดอะ ว่าใส่อะไรบ้าง อันนี้เมนูนี้ทำเองครับวันนี้ อ่ะ เอาก่อนเลย ลุงร้อนว่ะ อืม อร่อยอร่อย
อยากกินข้าวร้อนอ่ะกินแล้วกระเป๋าทำไมอาจารย์หมอ
โอ้ยผมไม่ชอบกินข้าวร้อน
เออ
ผมชอบกินข้าวเย็น
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกจริงไหมสุภาษิตบอกกินข้าวร้อน กินข้าวเย็นเป็นพยา กินข้าวร้อนนอนกับหมาเนี่ยจริงไหมคะ
อืม ไม่จริงอะนอนกับเมีย
เหรอน่าสิ ว่าสุภาษิต
<laughs> ใครนอนกับผัวนอนกับหมา
ใครจะไปนอนกับหมานะก็มานอน กับบงกับแฟนสามงสามีภรรยากันทั้งนั้นน่ะ
อืม
แปลว่าเขาหลอกเด็กใช่ไหมอาจารย์หมอ
หลอกเด็ก
พอให้เด็กกินข้าวเย็นให้หมดผู้ใหญ่ได้ได้กินข้าวร้อนไง
ไปนะ
แต่ก่อนเราไม่เชื่อไงเราอยากเป็นพยาไงโอ้โหแย่ง
อืม
ผู้ใหญ่กินข้าวเย็นกันใหญ่เลย เนี่ยเรียกน้ำย่อย เอฟ ซี แล้วน้ำลายไหลก็แล้ววันเนี้ย
อร่อย อร่อยไหม
แต่หอมอ่ะ
ร้อน
หอมหอม
หอมมันแกงอะไรนะเดี๋ยว
ได้ดีนะอาม
คล้ายเทเรียงเทโพอ่ะ
มีปลาเค็มนิดหนึ่งนะอืมสุดเลยปลาเค็มหรือไข่เจียวก็ได้
คั่วแกงใช่ไหมอาจารย์หมอ
อร่อยอืมคุณมัน แกงสุกใหม่ๆฮะก็จะร้อนนิดหนึ่ง อืม
อืมเล่าลืมบอกเรื่องเสาไฟโลเปิดดี
ว่าแวงใหม่ใหม่ แวงเก็บมาจากต้นเลยฮะ สด มันจะอร่อย
อืมให้ขนมไปอะโอ้โหกิน นั่งกินขนม ให้ขนมตอนเย็น
อืม อร่อย แป้งมันมัน แป้งจากต้น กรอบ
ร้อนข้าวก็เพิ่งสุกด้วยร้อนๆนะแกงก็ร้อนข้าวก็ร้อนนะ
ร้อน
ลำบากนิดนึง
อร่อยแป้ง
จะบอกเอา
อร่อยแป้งต่อให้เต็มจานเลย
มีเบิ้ลไหมเนี่ย มีเบิ้ลไหม
คุณเบิ้ลไหม ผมไม่น่าถามคุณนะ ไม่น่าถามครับ บอกแล้วเมื่อกี้ไม่แค่ทีมตัวอย่าง อาบน้ำหนึ่งนะ อาบน้ำหนึ่ง ลุงมาใส่น้ำไป
แกบอกไม่เบิ้ลเหรอคะ <laughs> จานเดียว คน
นี่ก่อน
คนทำอาหารจานเดียวอะ
ของเฮียกินเยอะกว่า มา เอาลูก แป้งมันสดนะทุกคนแป้งสดมากเลย
จะหวานทำใหม่
อืมอ้าว ย่ากินเลยเอาปะ
ๆยังยังไม่กินยังไม่กิน
ฮะ อร่อย อืม อืมอิ่ม ไปก่อน คนนี้เขาเก็บเขาหน้าที่เขาเก็บด้วยผมเป็นคนทำเขาเขาเก็บอาเป็นคน คอยเก็บกวาดเช็ดถูเวลากิน ผมเป็นคนทำ แบ่งหน้าที่กันสองอย่างผมกับเขาไปแล้วผมไปก่อนไปแล้วเดี๋ยวนะ